ออกรถใช้เงินเท่าไหร่ครับพี่
ใช้ดาว 1,000 บาทครับผม
สวัสดีครับนี่ผมเซลล์ไม้นะครับจากเต็นท์แนวออโต้คาร์นี้เราจะมาสัมภาษณ์ลูกค้ากันนะครับวันนี้พี่ชื่อพี่อะไรครับ
ชื่อกสิเดชครับ
โอเคอันนี้พี่กสิเดชมาออกรถรุ่นอะไรครับ
Honda CR-V ฮะ
ออกรถใช้เงินเท่าไหร่ครับพี่
ใช้ดาว 1,000 บาทครับผม
1,000 บาทใช่ไหม
ครับ
รู้จักเต็นท์นี้ได้ยังไงครับพี่
ดูจาก Facebook ครับ
ผ่านทาง Facebook
ทาง
แล้วก็เชิญชวนคนมาออกรถที่เต็นท์นี้หน่อยครับพี่เป็นไง
Facebook นะครับก็ ลองเข้ามาแวะดูได้นะครับมีรถให้เลือกเยอะนะครับชอบใจรุ่นไหนก็แวะมาลองดูได้นะครับ
โอเคครับขอบคุณครับ